ของกินเยอะมาก แต่เขาบอกว่าไม่ได้ใส่เลือดนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดึงมาเลย8 เมตร อร่อยมาก นี่ทุกคนใครที่กำลังมองหาตลาดกลางคืนที่มีทั้งเสื้อผ้าและอาหารหลากหลายมากมายครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดกรีนเดย์ไนท์ครับ อยู่ติดกับ Central พระราม2นี้เอง พวกเรา BMS ไกด์ ครับจะพาไปดูว่าตลาดนี้มีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ตอนนี้ทุกคนผมอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีเมนูไหนน่ากินสวัสดีครับรบกวนนิดนึงกลิ่นหอมมาก เมนูเด็ดของร้านนี้คืออะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่แต่จริงๆมีทั้งหมูมีทั้งไก่แล้วก็มี
อ๋อแนะนำผมนิดนึงเอาเด็ดๆเลย ขอผมชามนึงหิวมาก
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูละกันเป็นหมูเพิ่มข้าวไก่ก็ได้นะ
อ่ะ ได้รวมเลยได้เลยเริ่มต้นชามละเท่าไหร่เอ่ย
ได้ 50 70
เริ่มต้นชามละ50 ถึง 70 บาท
ราคาเดียวกันหมดเลยหมูไก่เนื้อ
อ๋อโอ้อันนี้ผมสั่งผสมเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง
ได้ ใส่เครื่องได้ทุกอย่างเลย
โอ้ชามขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ต้องเบอร์นี้ ผมขออนุญาตก่อน
อันนี้ถ้าอย่างนี้ก็คือจะ70 บาท
อย่างเงี้ย70 บาทดูทุกคนดูทุกคนดู นี่เขามีผักสดให้คีบด้วย ก็คีบฟรี ใช่ไหมสามารถคีบใส่ชามได้เลยสุดยอด ใครที่ชอบกินผักสดเนาะคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้เลยเดี๋ยวลองไปดู นี่70 บาทอ่ะ70 บาทเยอะมาก แต่เขาบอกว่า น้ำเนี่ยที่ข้นๆก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ใส่เลือดนะแต่เป็นสูตรของเขาสูตรพิเศษแล้วก็ใส่แบบเครื่องเทศนู่นนี่นั่นปรุงรวมไปเลยเดี๋ยวต้องลองชิมดูคือตอนนี้หิวมากตั้งแต่เที่ยงนี่ทุ่มกว่าแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน โอเคร้านแรกเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเรือจอยอยุธยาอร่อยมากแนะนำให้ทุกคนที่มาที่ตลาดนะต้องมาแวะกินเดี๋ยวร้านต่อไปที่เราจะไปนะเป็นขนมบ้างเนาะเป็นไข่เต่าอ้าวเราถึงแล้วร้าน ชื่อร้านว่าไข่เต่าสวัสดีครับ
รอสีเหลืองไหม
นานไหม5 นาทีระหว่างรอไข่เต่าสีเหลืองอยากได้ทั้งสองสีเลย5 นาทีเรามากินร้านนี้ก่อน จัดมาเลย30 บาท12 ชิ้นมันน้อยไปไหมเนี่ยลองดูก่อนดูราคาไม่แพง8 ชิ้น20สูงสุด24 ชิ้น60 บาทเอา40 บาทเลยเน้นไปที่หวานเอาเค็มเค็มมีใครกินเค็มเปล่า
นี่อร่อยสุดแล้ว
จริงเหรอ เด็กสมัยนี้มันกินแต่หวานนะดิ
สายหวานนะสายหวาน
ขอชิมก่อนได้ไหมขอชิมก่อนขออนุญาตขอบคุณครับ อันนี้ไส้เค็มโหครีมแบบแน่นมากลองดูนะ ไส้เค็มอร่อย
ติดครบทุกอันแล้ว
น้ำหวานอร่อย ครีมอร่อยมากอันนี้เท่าไหร่40 บาทใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับอันนี้คือเราเป็นลูกมือให้เขา
มือผมเป็นเถ้าแก่ร้านนี้เขาเป็นเถ้าแก่ร้านนู้น
อ๋อเราเป็นลูกจ้างร้านนู้นเขาเป็นลูกจ้างร้านนี้อ๋อ
แต่กลางคืนอยู่บ้านเดียวกัน
ขออนุญาตกินไปด้วย อร่อยมาก
แล้วลูกใหญ่มาก
หวานมันสดใหม่ทุกวันอร่อยทุกลูกยกเว้นลูกที่ตัก ล้อเล่นครับล้อเล่นอร่อยทุกลูกสองสีนี่รสชาติเหมือนกันไหมเอ่ย
อันนี้มันม่วง อันนี้มันแครอท
อ๋อมันแครอทของผมเอามา40 บาทไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวถืออย่างนี้เลยเอาเงินมาสิ เดี๋ยวเขาไม่ให้ออกจากร้านจ่ายเงินก่อน แล้วเดี๋ยวต้องชิมให้ดู ต้องกินอุ้ยมันร้อนนะมันกินแล้วมันจะพองไหมอะ จริงกินได้เลยถูกไหมอุ้ย
อ่ะ ปิดร้านเลย <laughs> ร้านเสร็จแล้วปิด
ต่อหน้าต่อตาเลยอะ เดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตลองทานสีเหลืองนะอันนี้เพิ่งขึ้นจากเตาเลย มันไม่ร้อนมันร้อน กรอบ ต้องกินร้อนๆอย่างเงี้ยอร่อย ขอบคุณมากนะครับอร่อยมากเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาทานอีกขอบคุณนะครับของกินเยอะมาก มีทั้งปิ้งย่างมีทั้งปลาหมึกลูกชิ้น ข้าวปลาแกะข้าวปลาแกะก็น่ากินอีกหนึ่งร้าน สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับ อันนี้ขายอะไรเอ่ย
ขายเป็นชาบูเสียบไม้ค่ะไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท ชื่อร้านว่าตั้งตัวโอเด้งหม่าล่า หอมมาก หอมมาก ต้องลองแล้วยังไงเอ่ยไม้
เลือกใส่ถาดได้
เลือกใส่ถาด
ไม้ละ10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
นี่ เนี่ย100 บาทเอง เนี่ย100 บาทลองดู
กินดูก่อน
เยอะมาก
ให้ตรงไหนให้ตรงไหน
แล้วเราเลือก เขาเรียกอะไรมันมีน้ำซุปอะไรบ้าง
มีน้ำซุปน้ำดำกับน้ำซุปหม่าล่าค่ะ สามารถเลือกได้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าบางคนจะทานผสมกันได้เหมือนกันค่ะ
ผสมกันก็คือมีน้ำดำกับหม่าล่าสามารถผสมกันได้ด้วยเราจะกินน้ำซุปอะไรดีแนะนำมาเลย
แนะนำเป็นผสม
ผสมลองดูไม่ต้องกลัวร้อนเพราะยังไงก็ร้อน ขอบคุณนะคร
ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหัม่นะคะ
บขอบคุณครับ หอมมากเดี๋ยวเราลองไปนั่งทานกันตรงนู้นเนาะอันเนี้ยที่ร้านให้น้ำจิ้มมา2แบบก็คือน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มหม่าล่าที่เขาบอกเขาทำเองเป็นสูตรเขาเอง แต่อันเนี้ยคือแบบแน่นมากแป๊บนึงนะ ยังไงก็หกอ่ะบอกเลย ต้องลองดู ต้องลองดู โอ้ย ร้อน คือด้วยมันผสมกับน้ำซุปน้ำดำเนาะมัน รสชาติมันไม่ได้จัดขนาดนั้นแต่กำลังดีคิดว่าหลายคนน่าจะชอบเพราะกินง่ายเดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มดูนี่นะน้ำจิ้มหม่าล่า โอ้โห
แป๊บนึงนะคะ
ร้อนแน่นอน ลองดูนะขนมจีบอันนี้จิ้มน้ำจิ้มหม่าล่า น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มดี ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นหม่าล่า lover ต้องมากินต้องมาลอง เดี๋ยวอีกหนึ่งร้านเป็นร้านบาร์บีคิวสวัสดีครับโอ้น่าทานมากเป็นอีกหนึ่งร้านกินง่ายๆสามารถซื้อกินเป็นไม้แล้วกลับบ้านได้เลยเนื้อวัว15ไก่10บาทหมู10บาทเอาเนื้อ2หมู3ก็คือเลือกแล้วก็ ไป ลงเตาร้อนๆเลยโอเคขอบคุณครับ ได้มันแล้วเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยดีกว่าอันนี้มันกินง่ายๆอันนี้ชิมเนื้อ ดี ซอสเขาดีมากซอสบาร์บีคิวดีมาก แต่เราไปร้านอื่นต่อก่อน อีกหนึ่งร้านครับที่คิดว่าน่าจะหากินยากทอดมันย่างเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับขายยังไงเอ่ย เฮ้ยมันมีไส้ด้วยเหรอ คือชิ้นละ10 บาท ทุกแบบเลย เฮ้ยอยากลอง10 ชิ้นแถม1ชิ้นเอาไข่1อันนี้คือแบบไม่มีไส้ใช่ไหมแบบไม่มีไส้1แล้วก็เห็ด1อ๋อก็คือเอาทอดมันมาหลังจากที่ทอดเสร็จเนี่ยเอามาย่าง นี่ชิ้นใหญ่มากแล้วเขาก็จะราดน้ำจิ้มจริงๆก็บอกเขาขอนิดเดียวพอเพราะว่ากินไม่ไหวแล้วนี่ลองดูโอ้โห10 บาท อร่อยมาก อร่อยมาก น้ำจิ้มดี คือมันนิ่มมากมันหมายถึงว่ามันกินง่ายแล้วก็แบบอย่างเงี้ยไม่ใช่ชิ้นมันใหญ่นะแต่มันเข้าปากคำเดียวได้ยังเอาอยู่ แต่ไม่ใช่ทุกคนไม่ได้แนะนำแต่ทำได้ ตอนนี้เรามีอีกร้านหนึ่งที่เป็นเครื่องดื่มอันเนี้ยขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องดื่มร้านสุดท้ายกันนะไป ตอนนี้เราก็กินทั้งของคาวของหวานแล้วเรามาปิดท้ายที่เครื่องดื่มกันดีกว่าสวัสดีครับ ที่นี่อะไรเด่นอะไรดัง
ชาเย็น
ชาเย็นชาชักใช่ไหม จัดมาเลยแก้วหนึ่ง คือด้วยพื้นที่จำกัดก็เลยโชว์ได้แค่นี้ คือล่าสุดไปโชว์ที่ Impact มาคือพื้นที่ใหญ่มาก ดึงมาเลย8 เมตร แล้วตอนหลังนะจะชักจากตึกมหานครชั้นบนสุดเขาไม่ให้โดนรปภ.ว่า ล้อเล่นนะ โอเค ได้มาแล้วชาชักนี้ ชาไทยชาชัก ต้องลองกินดู ก็ ร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นะก็จะเป็นเครื่องดื่ม สำหรับตลาดนี้นอกจากของกินก็ยังมีเสื้อผ้าให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายสไตล์ ขนมยุคเก่าที่หาซื้อได้ยาก และอื่นๆอีกมากมาย ทุกคนวันนี้อิ่มมากไปประมาณเท่าไหร่กี่ร้านนะ7-8 ร้านได้อะคืออิ่มมากที่สำคัญตลาดที่นี่นะกรีนเดย์ไนท์มาไม่ยากเลย คือใครที่มาเส้นพระราม2อะยังไงก็เจออยู่ข้าง Central พระราม2นี้เองใครที่แวะมาแถวนี้ฝากตลาดนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับบางมด Style ครับ เร็วดีฝนก่อน